น้องแอน
คือคือ
เออ
อะไรอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
เมื่อวานหนูไม่น่าเลยอ่ะ
ตามสบายแล้วตามสบาย
แตกหมด
เต็มที่เต็มที่
นี่เป็นเรื่องแบบส่วนตัวข้างในไม่เกี่ยว
อย่ามาจอบจ้วงแถวนี้
ปีนี้หนูไม่มีแฟน
ไม่แต่แต่มันทำให้คนอื่นตกใจไง
ใกล้วันเกิดนิวตี้
ไม่ไม่ได้ไปทำจริงๆอ่ะมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าไม่มีใครพูดอะไร
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเหรอ
เออว่า
ไม่เกิดมาเดียว
เออว่า
ใส่แล้วดูดี
เห็น
ขอบคุณนะ
รู้เห็นกันก็เลยแบบว่า
มองใหม่
เป็นเรื่องเป็นราวแต่แต่จริงๆจะบอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับทุกคน
เราเรา
ทุกคนในบ้าน
น้อยใจเราหรือเปล่า
อ๋อไม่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 คือแบบแค่มันเป็นแค่วืบนึงที่แบบ
สรุปเรื่อง
ทุกครั้งมันมันจะมีบางอย่างอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันแบบ
ออกจากปากเลย
มันเลยเหี่ยวปึ้งไปเลยอะบอกไม่ถูก
ยี่สิบเอ็ด
สามสอง
สิบกว่าๆนี่แหละที่ทำได้
สิบกว่า
พวกเรา
เพราะว่า
ยี่สิบเอ็ดไหมเหรอ
เห็น
เมื่อวานเมื่อวานก็บอกตรงพอแกเป็นไงก็บอกอ้าวนี่เป็นอะไร
เอางี้เลย
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับ
เฮ้ยก็วัน
ตามสไตล์พี่อะ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
มันไม่ได้
อ๋อวันนี้ยี่สิบสองเหรอ
บอกไม่ถูกอ่ะ
งงแบบ
คือความ
ใกล้วันเกิด
ยังไม่ถึงพรุ่งนี้
อย่างสำหรับหนูอะความความสำคัญของหนูมันคือแบบว่า เที่ยงคืนวันที่สิบสี่แล้วไม่ได้คิดว่ามันจะบังเอิญว่าจะมันจะเกิดแบบเกิดความคิดนี้ในบ้าน คือไม่ได้เตรียมสมองไว้เลยแต่บังเอิญว่าสิ่งที่เราเคยเจอมาตลอดเวลา แล้วแบบอยู่ๆมันมันเหมือนแบบคือไม่ได้ต้องการอะไรแต่คือมัน
คอนเสิร์ตวันเกิดพี่
อยู่ๆมันก็วุบขึ้นมาอย่างเงี้ยเออต่อให้
นี่อะไร
ต่อให้ปีไหนไม่มีอะไรเลย แต่มันก็ยังมีเรื่องแบบอาจจะทะเลาะกับแฟนหรือกับเพื่อนยังไงคือเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะแต่มันก็ยังมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
โต๊ะพอดีทุกคน
คน
มันยังมีคน
เพราะทุกคนตกใจมาก
เออเพราะว่า
ไมเกรนขึ้นเลยอ่ะ
เพราะจริงๆคือ
ก็ตื่นละ
ไม่รู้ว่าเราเราเป็นคนเราเป็นคน sensitive กับเรื่องที่ไม่ควรจะ sensitive คนเลยไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอบางเรื่องที่เอ้ยสมควรจะร้องไห้ทำไมไม่ร้องไห้วะ
ตรงเมื่อวานที่ยังไม่ยังไม่เข้าใจ
มากไม่ไม่พี่เด
จนกระทั่ง
แล้วหนูเชื่อว่า
เล่าให้ฟังทีหลัง
เออพอมันนี้ก็เล่าให้ฟังหลังแล้วแบบเออ
ว่าออก
soft ลง get แล้ว
เปิดร้านเบเกอรี่เปิดร้านรองเท้า
แต่ต้องทำให้มัน
หนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่อาจจะได้ยินได้ฟังได้เห็นหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เข้าใจถึงพูดเล่าไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะก็ คืออยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนคือ ก็คือมันไม่เป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นน่ะ เลยไม่ได้กักกั้นอารมณ์ตัวเองไว้ว่ามันจะเป็น
ดูดูหน้าเพื่อน
ว่าถ้าเราคิดไว้ก่อนน่ะเราจะไม่เป็น
เออเป็นไงล่ะ
ประมาทไปหน่อย
ไม่แต่งหรอก
น่าจะคิดไว้สักหน่อยว่ามัน
คู่มั่น
คนอื่นมองมันเป็นยังไงวะเนี่ย
ใคร
ใครในวงแคร์
โอ๊ยไม่พูดถึงจริงๆแบบเรา อย่างน้อยๆก็แบบคนที่รู้ไงแบบในบ้าน
นี่มีลูกแล้วนะ
เออก็เห็นว่าแบบไม่เข้าใจแบบเราก็เราจะไม่ใช่อารมณ์ที่ตอนนั้นปุ๊บเราจะมาบอกเลยเนี่ยเราไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
พี่ดี
ขอแป๊บนึงก่อนอะไร
แม็กพูดไม่เจ็บ
ไม่ผ่าน
ไม่เจ็บเลย
ไปก่อน
เมื่อวานเมื่อวานที่แบบ
มุกแบบ
อารมณ์แบบนี่เป็นอะไร
อืม
ทำไม
อะไรจะขนาดนั้น
อะไรขนาดนั้น
แต่พอรู้เรื่องราวทีหลังแล้ว เออ อ๋อ โอเคเออ
ต้องคุยกันนิดนึงจะได้ว่า
มันกับ
เมื่อวานที่ให้มาเยอะเลยข้างนอก
เก
เข้าใจมันเป็นคนเข้าใจยาก
ตีกระโหลก
ทุกเรื่อง
เหมือนขยี้ขี้
คนเข้าใจยากจริง
อ๋อโอเค
ๆดีไม่เข้าใจตัวเอง
อะไร อะไร
ไปไป
อะไรพี่เมื่อกี้อะไร
เปิดว่าหันมามองพอดี
ไปแล้วก็ไปถอดแล้วก็เอาเดิน
แป๊กทั้งโต๊ะครับ
จะใส่นี่เหมือนแพนด้าด้วย
อ๋อ
น่ารักไปไหนวะ
นั่นน่ะ
นั่นเราใส่ให้ไม่ถอดเลย
นั่นน่ะน่ารักไปนั่นน่ะนั่นน่ะ
ชอบจังหวะก็ชมทุกคน
เบื่อจริงๆเลย
รักสามเศร้าเราระเบื่อ
พูดเฉยๆไม่ผิดด้วยเหรอเขาเล่นกัน
เวลาเขาชมพี่แม็กไม่เห็นแกล้ง
สีเศร้าไม่ใช่เหรอแม่แม็กก็นิดหน่อยไม่เหรอ
พี่น้อยกับ
นั่นน่ะ
โอ้ย
ไม่หรอกหกนี่กระจอกเลย
ไหนอ่ะ คู่นี้คุณไม่ได้
Get feel ปะ
ไม่ไม่ได้
Get feel ปะ
ฮะ
Get feel ใช่ไหม
ไม่ get feel เออเรา get feel นายแต่เราไม่ get feel คนอื่นเรา get feel นาย
ถูกเข้าใจ
เอากินให้หมดดิ
เราก็ได้ว่ะ
จริงวะ
จริง
อืม
เฮ้ยแต่คนเรา
ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วก็คิดว่าไม่มีทาง
คือมันก็คือ
มันไม่ไม่ถึงว่าเจอกันตอนแรกมันไม่ใช่อะแต่พออยู่ด้วยกันไปนานๆมันจะมีจุดปรับตัวมันไปเอง
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
กล้วยส้ม
พูดถูกจริงจริง
โคตรคือ
คือมันมันไม่ใช่แบบว่าอีกคนนึงคนละขั้วแต่มันปรับมันมันจะเป็นจุดถ้าเกิดชอบกันแล้วมันจะมีจุดแบบ
อ๋อเจ๊เข้าใจ
ตลอด
แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่หรอ
ฮะ
ใช่
ไม่ถ้า
ก็ไม่แน่นะ
ไม่คุ้นเลยเข้าสามมื้อเนี่ย
นุกนิกอะทีมเจอหน้า
บ้าอันนี้ก็ชอบทำให้น้องงานเข้า
ก็แต่ละปีนี้อันนี้ก็อันเดียวนะ เท่ากันนะก็มีซุป
แต่แคลอรี่